อุ้ยไป1 3 2 1ไป action กล้องกระดาษ
ขัดชั่น ขัดชั่น แล้วร้องไห้
action 3 2 1ไป เฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ย สู่500 subscribe
สวัสดีครับวันนี้จะมาทำ challenge ปิดตาทายขนมเลรสชาติอะไร
เล่กัน ก็ไม่รู้
ไม่รู้แต่ที่เรารู้คือจะมีรสชาติพวกนี้นะครับ
ใช่ครับพี่บองเนี่ยมาด้วยเลยเป็นที่อะไรเป็นที่ถือเล
ได้เลยเดี๋ยวคอยดูก่อน รสชาติแรกที่เราไม่ค่อยรู้จักกันก็เลยเป็นรสชาติไก่ย่างทาถ่านยา
ไก่ย่างถ่าน
ไก่รสไก่ย่าง ย่างถ่านนะครับ
อันนี้รสประจำของเราก็3รสนี้เลย
ใช่รสประจำที่กินกันบ่อยๆนะที่เป็นรสคลาสสิกเลย
ใช่
ส่วนวันนี้ก็จะรสแปลกๆจะแยกรสแปลกๆให้ดีกว่า
คลาสสิกเหมือนกัน
ใช่อันนี้ก็คลาสสิกนะเริ่มจากรสแรกที่เราจะกิน ในวันนี้นะฮะก็จะเป็นรสที่แบบเริ่มจากแซลมอน
แซลมอนอันนี้ผมยังไม่เคยกินในชีวิตเลยนะ
กลิ่น อะ
ซอสครีม
กลิ่นเซลจิ๋ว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 กลิ่น ที่อ่านไม่ค่อยออก
แซลมอน
ครีมชีส
ครีมชีส
ชีส
ครีมชีสโอ้โห5 ปีผ่านไปอ่านได้แล้วต่อไปเป็นรสสีฟ้ารสนี้เป็น
ใช่ข้าวเขียว
sour cream
อันนี้ทุกคนต้องเลือกกันดีส่วนอันนี้ก็จะเป็นรสที่ทุกคนน่าจะไม่เคยกินแต่ว่าผมไม่เคยกิน เป็นรสที่แบบหล่อเท่สุดเลยก็คือรส ไปอะ
รสไป spicy มาเลน
รส spicy โค ตรเรียน ก็
แล้วต่อไปนะครับก็สาหร่าย
ถ้าทายเนี่ยพูดว่า spicy พอมันเรียกยากนะเอา spicy
อันนี้เป็นสาหร่าย
อันนี้ก็รสแซลมอนอันนี้รสแซลมอนพอ ครับ
ที่บอกไป
ส่วนอันนี้มันจะเป็นแบบเรียกว่ามีสามรสในหนึ่งเดียวอ่ะ
ป๊อปคอร์น 3 in 1
กินป๊อปคอร์น
ว่าเราไปกินป๊อปคอร์นแล้วก็ผสมกันสามสีใช่ไหม
กินมัน ใช่
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็แบบ
ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เริ่มจากอันนี้ก่อนรส ไก่ย่างถาด บาร์บีคิวสุดท้ายอะรู้จักกันดีเนาะเป็นรสที่ส่วนใหญ่เขาจะกินกัน
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยว่าจะเป็นยังไง
ไปดู มาเริ่มนี่คือไพ่ปิดตาของเรา
ใช่ครับ
เราจะ
สุ่มมันก่อน
ว่า
เดี๋ยวให้ฟูจินเลือก
ให้คนเลือกได้เลยว่าจะเอารสไหนคือจะซ้ำได้ไหม
ได้ก็ได้
ได้ก็ได้อะ
จะได้ชิม
เรานับก่อนเอากี่เกม8เกมก่อนเกมนี้เอา8 พอดีนะคนละ4
โอเค โอเคคนละสี่
8 อ่ะโอเคครับแล้วก็ให้คนที่เป็นแบบไม่ได้ปิดตาเนี่ยก็จะเลือกรสได้แล้วก็ซ้ำได้แต่ว่าจะมี8เกม
กฎกติกาของเราฟูจินหรือว่าคนที่จะเป็นคนให้เราชิมนะครับเราก็สามารถแกะทุกซองก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาไว้ตรงนี้เดี๋ยวช่วยกันฉีกก่อนช่วยกันฉีกก่อน
อาจจะฉีกอะ โอ้โห ขาด ผมแกะให้นะ ผมแกะง่าย ผมไม่มีผมแกะได้3ซองแล้วอะ
ตัวแบกฮะ
คุณไม่ได้แกะอย่างนี้ครับถ้าคุณแกะอย่างนี้มันก็ไม่มัน คุณต้องเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนแล้วคุณค่อยฉีกแบบนี้มันจะฉีกง่ายขึ้น ขึ้นมาอย่างเงี้ยเอาตัวนี้ขึ้นมาฉีก เอาเถอะเสียเวลาจริง
ใช่ เจ็บวันเจ็บวัน
เอาเฮ้ยอันนี้มันเอาขึ้นมาไม่ได้ ดูแล้วสิถ้าเราฉีกได้เหมือนกัน
ทำได้ไงวะ
โอ้ยกลิ่นหอมไม่ด้วยฝุ่นอ่ะ
สวรรค์ของทุกคน
มันไม่ได้เหม็นนะแต่เรียกว่าอะไรแสบจมูก
มันแสบจมูกมันเผ็ดมันเป็นรสที่แปลกๆ ไม่ผมปิดตานะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวให้ฟูจินหยิบโอเคไหมก็ตอนนี้เราก็แกะแล้วก็จัดวางเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับแกะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้
เรียบร้อย
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะปิดตานะครับเอ้ย
ปิดตาปิดตา
ปิดตา แล้วก็เดี๋ยววางตรงนี้เดี๋ยวผมจะหยิบกิน
โอเคได้
โอเค
โอเคครับ
มา อย่าเผ็ด
จำได้ใช่ไหมว่าอยู่ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติใครทายถูกก็จะได้คะแนนตามนั้นเลย
ถ้าผมใคร
ไปดู
ได้คะแนนมากกว่าก็จะฝ่ายชนะคนที่แพ้ก็มีบทลงโทษไหม หน้าขาวอ่ะ
ก็มาดิครับ
หน้าขาวนะ
ใครแพ้หน้าขาว
โอเคครับเชฟเขาปิดตาเรียบร้อยละ เราจะเริ่มก่อนกันเลยนะ
ฟูจิน
ยัง
แฮ่ไม่ใช่
ทางนี้ เลือกยากนะ อันนี้ ตัวนี้เลย นั่นแหละ อาชีพอแล้วไหน ลืมตาได้ครับ
ตัวนี้
ถูกต้องหนึ่งแต้ม เก่งมาก
มันจะมีความแบบ
ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวๆนิดหน่อยอร่อย
กินบาร์บีคิวอะกินแบบซอสอะอร่อยไหมอร่อย แต่คนยังไม่ได้ชิมอะห้ามชิมรสอื่นนะห้ามกินรสอื่นนะเพราะถ้าชิมรสอื่นแล้วอะเรียกว่าไงจะจำรสชาติได้แล้วจะตอบถูกรอบ
อร่อยอร่อย
ผมว่าไม่ได้ ผมให้คุณอะเลือกคุณสามารถสั่งซองได้นะพอผมเสร็จแล้วผมก็สั่งซองเหมือนกันเขาเรียกไอ้ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ ผมปิดตาละ
อันนี้เลขอะไร เลขอะไร
นี่แกไม่รู้เหมือนกันเลข2
ถูกต้อง
รู้ได้ปะ เลข5ยัง
ถูกต้อง
ไอ้ผม
มา ลุยเลย
โอ้ยผมเสียว เสร็จแล้วเคาะจานนะครับเสร็จแล้วเคาะจานนะ
ทุกคนครับผมเอารสที่เผ็ดๆเลยนะครับ
โอ้โหรู้เลยรู้เลยเผ็ด หรือนะ
รสชาติเป็นไง
มันไม่คุ้นอะ
อีกชิ้นอีกชิ้นอีกชิ้น อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอีกชิ้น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 
อะไรวะ
อ้าว
เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
อันเดียว
วันนี้
เฮ้ย
ใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
คือตอนแรกผมคิดว่าอันนี้แต่ผมไปดูยิกเกอร์ที่การกัดมันไม่ใช่หยักๆมันเป็นเรียบๆแล้วมันไม่ได้เผ็ดมันไม่ได้แบบเผ็ดจนเผ็ดเกินไปเหมือนอันเนี้ยหรือว่าอันนี้แหละ ตอนแรกผมจะตอบอันนี้แต่ผมมาดูข้างในมันเป็นหยักๆ texture ไม่ใช่หยักๆผมคิดว่ากินรสเดิมได้ใช่ไหม คุณไม่สามารถกินได้นะเพราะคุณต้องรอให้ผมตอบก่อน
รสนี้อร่อยมันไม่กินเลย
เอาถูกป่ะ พร้อมยัง
ไม่พอ
เออมันต้องพร้อม เรียกเลย
อีกห้า
สอง
สองถูก
อ่ะผมจะพร้อมนะ
โอ้โหแรกๆเลยว่ะมองเลย
ไม่ใช่รสเดิมใช่ไหม นี่จ้ะนี่จ้ะตรงนี้จ้ะ เพิ่งปิดตานะ สาม สอง หนึ่งเปิดตาได้ครับ อะไรครับ ครับ รู้เลยรู้เลยครับ รู้เลยครับรู้เลยรู้เลยครับ รู้เลยครับ
แต่ถ้าชิ้นสัมผัสนะทุกคนมันจะมีความหยัก
ไม่กี่รสเนี่ย ผิดรสนี้ครับ เฮ้ยรสนี้
ๆรสนี้
ไม่ทันแล้ว
ทาน อะไรอะรสนี้จริงๆครับมันดูออกเลยเพราะว่ามันจะมีความแบบหอมไก่ญี่ปุ่น มันจะหอมไก่ญี่ปุ่นอะ
นี่ไม่ไก่ย่างนะญี่ปุ่นไม่มีไก่ย่างเอ้ยมี
ไก่ย่างญี่ปุ่น
นี่อันนี้เกาหลี
เกาหลี
เฮ้ยโอเคว่ะ
เฮ้ยรสนี้
อ่ะเขาไปกันอ่ะ2 แต้มไป
2 กับ 1
โอ้โหผมไม่ได้เริ่มก่อน โอ้โห อันนี้ โอเค เริ่มไหนจับ เฮ้ย ก็ไม่อยากจะโม้กับมันพี่เป็นคนที่แบบกินเลย์ทุกรสชาติบนโลกนี้
เอาเจอ
นะ โอ้โห ร้อนเลย มันไม่กินที่ไม่ได้ ไม่ได้ แล้วกินเนื้อผมมากในโรงหนังไม่มันไม่ มันกินเหมือนกับทุกคนเคยกินไหมครับแค่มันเป็นทองสีชมพูแล้วมีรูปไก่
เฉลย เฉลยแล้ว
กินนั้นเลย
นี่ไปเลย
ถูกไหม
ไม่ถูกกลับบ้านแล้ว ผมรู้2 คะแนน
มันเหมือนกับกินไอ้เนี่ยทุกคนเคยกินปะที่มันเป็นรูปเสือซองชมพูชมพูแล้วเดี๋ยวให้คนตัดต่อขึ้นกันอ่ะ ชมพูชมพูมีไก่ อร่อย
มา 5 4 3 2 1โอเค ระวังนะ
ใหญ่ปะ ไปบอกควันนะทุกคน
ป๊อปคอร์น
ฮะ
ป๊อปคอร์นหนักมุง
อ่ะ ฮะ
ทำไม อ้าวดิ
ผมว่าคุณกินบาร์บีคิวครับ เพราะคุณจะอันเนี้ยฮะ
นึกว่าป๊อปคอร์น
มันไม่ต้องอะไรวะบาร์บีคิว
ใช่ตอนแรกคำแรกนึกว่าป๊อปคอร์นมันมีความหวาน
แต่ลองกินเมื่อกี้แล้วมันเหมือนกันไหม
ลองนะ นี่อันนี้คือบาร์บีคิว
ครับ เหมือน จะกินเลย เหมือน
เราคือว่ามันจะมีความหวานตอนแรกอะหวานคือว่า
เพราะมันคือบาร์บีคิวครับทุกคนมันไม่ได้รสเผ็ดแบบเผ็ดอ่ะมันคือบาร์บีคิวอ่ะ
ความหวาน ไม่คิดว่าจะ ไม่คิดว่ามันจะเป็นหวานของไก่นะทุกคนผมคิดว่ามันเป็นหวานของป๊อปคอร์นที่ไหนได้เป็นหวานของไก่ หวาน
ทุกคนเมื่อกี้ผมเหมือนกินผมโดนผมกินไอ้เนี่ยแหละรสชีสอะ
อืม
อันเนี้ย ไอ้ส้มๆเนี่ยเหมือนรสชีสเลย เดี๋ยว นะ เดี๋ยว
ทำไม
โอ้ ปลาตาโอ้ย อ๋อ เอาปิดอย่างนี้นะปิด
ห้ามจับเคี้ยวเลย
โอ้ผมจะรู้แล้ว แข็งมากแข็งมาก
มีอันเดียวที่เข็ม บอกใครนะลูก มีอันเดียวแหละ ไม่ให้มีสองอันที่ใช่
เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ห้ามใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ต้นช่วย อันนี้ ผิดครับ รถแน่ รถนี้
จริงเหรอ
เผ็ดเผ็ด
ไม่เผ็ด
มันไม่เผ็ด
เรากินแปลกๆ
ได้บอกแล้วมันหวานนะ ตอนแรกนึกว่าป๊อปคอร์น
ไม่เหมือนที่ผมเคยกินเลย ใช่ไหม
น่าปะวะเอาบ้าแล้วเนี่ย
เอาโอเค ไม่คุ้มเลยอะ <laughs> ไม่รู้เลย
จะมีความหวานหวานของไก่
อ่ะความหอมว่า
สองสอง
อันนี้เหมือนกันว่ามันแปลกๆว่ะ
ใช่ไม่ได้กินนานไง มาตามผม
อ่ะใส่ให้มา
ให้เอาไปเผ็ดนะครับจะเอาไปเผ็ดคือเละเลยนะครับ
เดี๋ยวทุกคนก่อน
ฮะ ก้าวเผ็ดปะล่ะก้าวเผ็ดปะล่ะยอมไม่จะตอบถูกแต่ว่ายอมไม่จะเผ็ดตายปะ
โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา
อยากชิมเผ็ดว่ะมา
รักพี่
ลุย
เป็นอีกรสหนึ่งของถุงนี้
รสหนึ่งของถุงนี้อันเดิมแม่เลย น่าเอากลับคืนละ
ไหนผมคิดว่าคุณจะตอบถูก กินสิกิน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  วิกล้องมันจะดับเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน แล้วยังไงคุณอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย เข้ามันดับ
อันนี้
ผิดอันนี้ผมคุณไม่ได้แกะ texture มันไม่ได้จับ texture มันแบบ
เออจริงด้วยแต่มันมีความหวานเจี๊ยบเลย
เดียว ใช่ใช่อันนี้มันอร่อยคุณ
เห็นฟูจินบอกว่าอันนี้รสเหมือนชีสหวานๆเค็มๆอันนี้เหรอ
ใช่อันนี้
ใช่เหรอ
ทำเป็นโก้ได้ ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่เหรอ
คุณ
อันนี้มันบางๆ
ลิ้นคุณไม่ดีคุณไม่สัมผัส texture มันเป็นเรียบๆมันไม่ใช่เรียบๆดูจะไม่ได้เรียบ
จำไม่ได้
อ๋อโอเค อ่ะผมปิดตาม ตัวนี้ผมกินไปแล้ว ตัวไหนบ้างนะ
เผ็ดเท่าก็สองเท่าเดิมใช่ปะ
ตามนี้ผมกินไปแล้ว ใช่ตามผม ใช่
เอาอันนี้ไหมครับ
ได้
อยากชิมอันนี้อยากชิมอันนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมเอาให้แล้วกันตาต่อ เอาผมปิดตา ว่าอะไรคุณ
อู้
ขนาดนี้ผมรู้
ชิดูชิดูชิดูเปิดตาก่อนจะให้ดู
อะไรวะ โอ้โหไม่รู้อะอะไรวะ
เดี๋ยวทำหน้าเลย ลองดู เออมือเปียกว่ะ
อ่า มา
รสอะไร รสอะไร อะไร
แห้งแบบว่า แบบอะ บูดด้วยวะ
เร็วเร็วมา
เปียกๆอะ
เปียกเปียก
อันนี้แหละ
แอะถูกต้อง
แต่มันเปียกๆเนี่ย
ขออันนี้ได้ไหม
แป๊บนึง เออหมุนเลย ทำไมมันเปรี้ยวกว่าวะ อะไรวะทำไมมันเปรี้ยวกว่าวะ ไม่ได้เฮ้ย
อยากรู้มันเผ็ดหรือเปล่า
อ่ะ
ถ้ากินไม่ยอมให้อันนี้เผ็ดครั้งต่อไปนะ
ครับ ผมรู้แล้วทำไมมันถึงจืดๆใช่ไหมคุณอมเข้าไปก่อนแล้วให้ผมใช่ไหม
ครับรู้ได้ไง
หรือเปียกๆแล้ว
บ้า บ้าผมไม่ได้คนอมเข้าไปแล้วกิน
ไปดูคนตัดต่อว่าเขาตัดต่อว่าคุณเห็นไหม ผมเห็นนะ
ไม่เชื่อ
ผมเห็นนะผมเห็นคนมองตรงนี้ผมเห็นนะ
อะไรแบบนี้
ผมเห็นนะผมเห็น
อย่ายังไม่ได้ทำจริงๆยังไม่ได้เอาจริงๆ
แต่นี่เห็นไหม ก็เลยครับ เอาอันนี้ผมใส่ให้มา
ไม่
ไม่เอาไปฝั่งนึง
แบบนี้อ่ะ
นี่ไง โอเคครับ เดี๋ยวนะสองนี้นี่นิ้วแหละ
นิ้วหนึ่ง
3 นิ้วเก่ง ต่อไปครับ ใช่เลยใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม
โอ้ย
สี
ไม่เป็นเลย
แอลอะไร
อันนี้
ถูกต้องครับ ก็ตามที่คุณถ่ายแล้วว่ามันคุณต้องแกล้งผมแน่3 แต้มผมก็3เฮ้ยผมเท่าไหร่ผมก็3นี่เอ้ยใช่ผม3คุณ3
ใช่
คูณ3 3คูณ3โอเคเท่ากับก่อน อ่ะให้ผมมา อะไรแม่ตกวะ
ไม่ตกอยู่นี่
ฉันเลยนี่ เอ้ย
กินคนละชิ้นกับผมเนี่ย แม่งโคตรเผ็ดเลยวะ โอ้โห
คนละสีนะทุกคนก็คือคนละสีแจมผมได้4เลยนะผมไม่ผิดสักข้อ
ผมชนะแล้ว
ผมผิดสักข้อนึงไม่หรอ
โอ้โหเผ็ดมากว่ะ
ตาคุณแล้ว ตาลง
อย่าแกล้งนะ
ใช่ไม่เห็นไม่แกล้ง
จะร้องไห้
โอเค แก้ด้วยความหวาน เผ็ดไหม
ทุกคน
ถูกต้องครับ4 เต็ม 4ไม่ใช่4กับ4
เสมอ
ไม่เสมอ กินให้จบไปแล้วนะครับมี ตอนนี้ ที่เราไม่ได้ออกกิน นะฮะ ด้วยแต่บางคนอร่อยจริงคุณลองชิมแบบนี้ดูไอ้ผมให้คุณกินแบบดีแบบเนี้ยที่ผมให้คุณกินแบบทองทองเหมือนไหมเหมือนไอ้นี่ไหมใช่ไหมเหมือนกับไอ้นี่ปะไอ้ไม่ไก่อะ ที่เป็นรูปไก่แล้วชมพูชมพูอะ มันแต่แค่นี้มันเป็นเลใช่ปะ
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม มันก็ไม่ให้มาแค่นี้มันคือของเล ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมอร่อยเนาะอันนี้อร่อยสุดเลยที่ผมกินมาเนี่ยอร่อยสุด เจอไหมแบบเนี้ยอร่อย
นะเผ็ดสุดเผ็ดมากเผ็ดแบบโอ้โห
อ่ะคุณชิม เดี๋ยวแพ้หน้าขาวเสมอไม่มีใครหน้าขาวนะครับ
แล้วมาลองชิม
แต่ว่ามีใครหน้าขาวใช่ไหม
เฮ้ยขาวคู่
ไม่มีเพราะเราไม่ได้แพ้เราจะเสมอกัน อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย แต่ผมคิดว่าอันเนี้ยแย่สุด คุณลองชิม คุณชิมยังอันนี้คุณยังไม่ได้กินอ่ะชิมอันนี้คือแย่แย่
แย่แต่ทุกคนไม่ต้องพูดนะคะว่าแย่นี่มันจะไม่ใช่ไม่อร่อยนะ
ไม่ใช่คือมันอร่อย
แต่ว่าหมายถึงว่าในบทเนี่ยอันเนี้ยอร่อยน้อยสุด
แย่สุด ใช่แต่ว่าถ้าคือมันอาจจะเป็นปากของผมใช่ไหมแต่ถ้าปากของคนดูอ่ะอาจจะอร่อยก็ได้ใช่ไหมเพราะมันก็แบบเป็นเรื่องของผมไงมันไม่เรื่องของคนดู
ไม่เอาคน ใครที่ชอบกินเผ็ดนะครับอันนี้เหมาะ ใครที่ชอบแบบ สกิลสไตล์
แบบหวานหวานสายหวานก็คนเลย
สายหวานก็อันนี้อร่อยครับป๊อปคอร์นดีใครชอบป๊อปคอร์นก็น่าจะอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย ใครที่ชอบป๊อปคอร์นแต่ไม่ชอบแบบป๊อปคอร์นมันกากๆอะไรก็เอาอันนี้ดี
อันนี้ ใครชอบกินแบบต้มแซ่บอันนี้ถูกใจเปรี้ยวครับอร่อยแซ่บดี
แบบคิวเลยพวกนี้
อันนี้ใครชอบแบบ
แนวญี่ปุ่นเกาหลี
ญี่ปุ่นเกาหลีอันนี้ก็อร่อยครับแต่ว่าจะเป็นอร่อยแบบแหวกแนวเล
อร่อย ใครชอบแซลมอน
อันนี้นะครับหวานหวานนุ่มๆเลย
หรือว่าโดยเฉพาะแซลมอน burn อันนี้แหละดี รสชาติดีเลย
อันนี้ก็อร่อยครับ
แต่อันนี้เราไม่ได้ชิมเนอะเราก็ไม่รู้รสชาติหรอก
ค่ะเพราะว่าถ้าชิมยังไงก็รู้ครับ
ใช่ รสชาติปกติที่เราเคยกิน
อร่อย
นั่นคือรสชาติของสาหร่ายโนนิของญี่ปุ่น
ใช่ครับผม
ส่วน sour cream เนี่ยก็ที่ทุกคนเคยกินเลย
ก็ถ้าใครชอบนี้อย่าลืมกด
เอ้ยโอเค
subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์
คอมเมนต์ด้วยนะครับไม่เอาทำอะไรแล้วก็ของได้
ใช่ครับนี่มาก่อนปิดฉากขอคนละคำให้มันทรมานก่อนปิด
ผมกลัว